สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Gunplaman นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นการรีวิวสำหรับงานของ Bandai ซึ่งออกมาน่าจะได้ ยี่สิบ ปีแล้วแหละนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็คืออะไรนะครับมันคือ Master Grade หนึ่งต่อร้อยนะครับมาในรหัส เอ็ม เอส ศูนย์ เจ็ด บี สาม GOUF Custom นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับอยู่ในภาคอะไรวะศูนย์แปดอ่ะเออกันดั้มศูนย์แปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเห็นเจ้าของเขาบอกมาประมาณนี้นะอ่าก็ผมก็ไม่เคยดูแหละนะครับอ่ะสำหรับกล่องนี้นะฮะนี่เลยนะครับกล่องไม่ใหญ่นะครับกล่องไม่ใหญ่นะครับด้านข้างกล่องก็จะมีรายละเอียดนะครับนี่ฮะอาวุธของตัวหุ่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของตัวหุ่นนะครับมีทั้งคนขับด้วยนะคนขับชื่ออะไรวะ นอริสเหรออะไรวะช่างมันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูกันนะฮะว่ามันอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอืมเปิดมานะฮะมีแผ่น เขาเรียกอะไรแผ่นปะหน้ากล่องเหรอมาด้วยหนึ่งแผ่นนะครับเป็นรูปตัวหุ่นนะใครที่ชอบงานเก่าเก็บนะครับก็จะได้แบบนี้นะสวยดีนะเออสวยดีนะครับคู่มือนะครับเล่นบางๆนะ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับมีสิบเก้าหน้านะครับ อืม มีรายละเอียดตัวหุ่นนะครับรายละเอียดแผงนะฮะการประกอบต่างๆแล้วก็โอ้มี รายละเอียดด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ body unit นะครับอาร์มินอ๋อเหมือนกับว่าเขาขยายให้ดูว่า อ่าช่วงลำตัวเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้างนะครับประมาณนี้เลย นะนี่อาวุธปืนเออว่ะ คนที่ชอบงาน แบบว่ามีข้อมูลอะนะครับพวกงานเก่าๆอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะแต่เสียดายที่ว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษมาให้นะครับมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนี่แล้วหน้ากลางนะครับมีอ่าหน้าสีนะครับ มีไกด์สีมาให้ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบทำสีนะครับอ่ามีคนขับมาด้วยนะ อ่ะ แล้วก็พลิกไปหน้าหลังครับติดสติกเกอร์นะครับก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ไม่มีภาษาอังกฤษเลยแม้แต่ตัวเดียวอ่ะนะฮะมีแค่ตรงชื่อมันภาษาอังกฤษนะครับอ่าแผงของมันนะฮะก็จะเป็นแผงที่ไม่ได้แบบเป็นชิ้นเล็กมากนะครับเพราะว่า งานเก่าๆเนี่ยชิ้นมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับประกอบง่ายๆนะครับมีดีคอขูดมาให้กับสติกเกอร์นะครับซึ่งแผงนะฮะผมก็นั่งนับคร่าวๆนะครับมีประมาณ สิบห้าถึงสิบหก แผงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะเออแต่ก็ครบแหละสำหรับกล่องนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะหลักๆมันจะเป็นสีฟ้านะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีพวกโครงในนะครับสีไม่เยอะนะสีไม่เยอะนะครับโอ้แผงนี้นะฮะ น่าตกใจเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมเยอะจังผมต้องมานั่งตัดทีละอันเหรอเนี่ย นะแล้วนี่ก็เป็น พี ซี นะครับเป็น พี ซี ไม่ไม่ไม่รู้ว่างาน ยี่สิบ ปีเนี่ย พี ซี มันจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยนะครับมันจะแตกไหมเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ยังมีคนขับมาตัวเบลเลอร์เลยนะครับงานนี้ มีถ้าใครชอบลงสีตัวคนขับเนี่ยนะครับอืมลงเพลินๆได้ลงเพลินๆได้ไม่ยากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับมีพาสายมาสองชิ้นนะครับเป็นสีขาวกับสีส้ม นะอ่ะชิ้นงานก็ไม่ได้เล็กมากนะครับน่าจะประกอบง่ายแหละผมว่าผมประกอบไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วแหละสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะโอเค อ่าโอเคครับต่อเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไปประมาณแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเกือบสามชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นงานที่มันต่อง่ายนะงานเก่าๆมันยังต่อง่ายอยู่ชิ้นส่วนมันยังไม่ละเอียดมากนะครับ detail ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมาบ้างในกล่องนี้นะครับอันแรกเลยก็คือตัว Pilot นะครับอืมหรือคนขับนะฮะมาให้ให้มาขนาดตัวใหญ่ไว้สำหรับลงสีนะครับตั้งโชว์นะเนื้อพลาสติกตัวนี้มันจะออกเป็นยางๆหน่อยนะครับมันจะไม่ได้พลาสติกแข็งๆนะครับมันจะดูเป็นยางๆหน่อย นะฮะ อ่าหนึ่งตัวนะครับ ใครที่ชอบลงสีนะครับก็น่าจะ ลงสีมันมือใช้ได้เลยนะครับตัวใหญ่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงหัวนะครับ ส่วนหัวนะฮะ รายละเอียด detail นะครับแทบไม่มีเลยนะฮะเกลี้ยงๆนะกลมๆเกลี้ยงๆมาสไตล์เหมือนในอนิเมะเลยนะครับอ่าข้างในนะครับมีตานะครับมีตาอยู่ข้างในนะครับซึ่งมันหมุนเล่นได้นะครับแต่มันต้องถอดหัวออกมานะฮะ อ่านี่นะครับสำหรับส่วนหัว ต่อไปนะครับในส่วนของตรงแขนนะครับ แขนสองสองข้างนะครับจะแตกต่างกันนิดนึงนะ ก็แขนข้างนี้นะครับแขนข้างขวานะครับมันจะมีนะครับตัวนี้นะฮะซึ่งเอาไว้ติดตั้งกับตัวสายสลิงของมันนะครับส่วนแขนข้างซ้ายจะไม่มี นะครับนี่เลย นะฮะ ซึ่ง การจุดขยับของมันเนี่ยนะครับยังเป็น พี ซี อยู่นะครับแล้วก็ จุดขยับเนี่ยยัง ยังยังขยับได้ไม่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 เต็มที่อ่ะมันยังพับสุดไม่ได้นะครับสำหรับงานเก่าๆแบบนี้นะฮะ หัวไหล่มันนะครับก็จะมีบอลจอยอยู่ข้างบนนะครับเป็น พี ซี นะ แยกจากกันนะครับ จุดขยับมันก็มีเท่านี้นะครับหมุนได้นะหมุนได้ นะครับหมุนข้อหมุนตรงมือได้อีกทีหนึ่ง นะฮะ สำหรับแขนนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำตัว นะครับ อืม ใครที่ มีความ เชี่ยวชาญนะครับในการเพิ่มลายนะผมว่าน่าจะสนุกนะสำหรับการที่จะ modify ตัวนี้นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันมาเกลี้ยงๆหมดเลยเห็นไหม นะครับใครที่ชอบเดินลายเนี่ยผมว่าเอาไปฝึกเล่นได้นะครับชิ้นงานก็ใหญ่ นะฮะจับเต็มมือดีนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับตัวของมันนะฮะรายละเอียดต่างๆก็มีเท่านี้นะครับลูกเล่นอะไรก็ไม่มีนะไม่มี นะครับ มีเท่านี้เองนะครับแล้วก็ส่วนของตรงขานะครับ นะมาแบบว่าเกลี้ยงๆเหมือนในอนิเมะเลยนะครับก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรพิเศษนะครับตรงนี้ก็เป็นบอลจอยนะฮะเสียบเข้าไปส่วนการพับขาลงก็ได้เท่านี้นะครับได้ไม่สุดนะได้เท่านี้ นะแล้วก็ตรงเท้านะครับ ขยับได้นะครับเป็นบอลจอยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยหมุนได้เลย นะครับหมุนได้ นะกระดกขึ้นกระดกลงได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับสำหรับท่อนขา นะแล้วก็ยังมีนะครับอาวุธนะฮะที่เป็นอ่าคล้ายๆกับปืนเนี่ยนะครับเป็นอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ก็เป็นปืนนั่นแหละนะครับให้มาสำหรับติดตั้งกับแขนด้านซ้ายนะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกมานะฮะใส่เข้าไปแทนมัน นะครับ แล้วก็อาวุธอีกอันนึงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เรียกว่าเป็นอาวุธที่รวมกันนะครับเก็บเก็บรวมกันไว้เลยนะครับก็คือชิลนะเป็นชิลนะครับสามารถติดตั้งปืนอ่าปืนกลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะผมทำไอ้นี่มันหักไปว่ะ ปืนกลหนึ่งอัน นะครับเพราะว่ารูตรงนี้นะครับค่อนข้างเล็กกว่านะครับพอยัดไปไม่ดีนะฮะผมกดเข้าไปแรงเข้าไปหน่อยมันก็เลยกรึบเลยเรียบร้อยนะครับหักนะฮะ อ่าอันนี้เราแยกไว้ก่อนยังไม่ติดนะครับเผื่อเจ้าของเขาจะไปซ่อมเองไปทำสี นะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษทางเจ้าของด้วยนะแล้วก็ยังมีดาบนะครับซ่อนอยู่ด้านบนนะฮะ ดาบก็ไม่มีดีเทลอะไรเลย นะครับ นะมีเดือยเอาไว้เสียบตรงมือด้วยนะ แล้วก็มันสามารถเก็บอยู่ตรงโล่ตรงนี้ได้นะครับ อ่าซึ่งตัวนี้นะฮะมันจะติดตั้งกับตัวปืนตัวนี้ได้อีกทีหนึ่งนะเออเสียบเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ต้องเอาชิ้นนี้ไปใส่เข้าที่แขนก่อน นะครับ แล้วก็ยังมีนะฮะที่เป็นคล้ายๆกับตัวเป็นสลิงของมันเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นลวดยางนะครับมีลวดนะครับหุ้มยางเอาไว้นะซึ่งด้านนี้นะครับเราจะไปติดตั้งที่แขนทางด้านขวานะครับโดยการถอดตัวนี้ออกมาแล้วเสียบกลับเข้าไปแทน นะครับเสียบเข้าไปอยู่ตรงนี้ นะนะตรงปลายก็ไม่มีอะไรนะมีแค่ตัวเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เอาไว้เกี่ยวอ่ะเหมือนเหมือนเป็นตะขออ่ะนะฮะเหมือนเป็นตะขอเลย นะครับส่วนมือมันนะฮะให้มาทั้งหมดสามแบบนะครับก็จะมีแบบแบมือนะฮะแล้วก็เป็นแบบถือดาบนะครับถือดาบนะครับโดยการดึงตัวนี้ออกมาได้เลย ดึงนิ้วสี่นิ้วมานะฮะใส่เข้าไปแทน นะครับเท่านี้เอง นะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นมือสำหรับ อ่าเหนี่ยวไกปืนนะ นี่ นะครับก็เนี่ยมาเท่านี้นะครับไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านี้นะครับ ว่าแล้วประกอบเป็นตัวกันดีกว่า อ่ะก็ประกอบเป็นตัวนะครับเรียบร้อยนะครับติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะครับก็จะออกมานะครับเท่ๆแบบนี้แหละนะครับอ่ะ เอาเป็นว่านะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องการประกอบตัวนี้กันสักหน่อยนะครับการประกอบตัวนี้นะฮะเป็นการประกอบที่ง่ายนะครับเป็นการประกอบที่ง่ายชิ้นส่วนนะครับไม่ได้มีอะไรละเอียดมากนะครับเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับโดยเฉพาะตรงตัวมันเนี่ยไม่มีโครงในนะครับมันจะเป็นการประกอบให้อารมณ์คล้ายๆกับไฮเกรดตัวโตๆนั่นเองนะครับ แล้วก็นะฮะมีชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำหักไปนะครับก็คือตรงปืนมัน นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายจังนะครับทำปืนเขาหักไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวเนี้ยนะฮะเวลาเสียบเข้าไปตรงเนี้ยนะครับอ่ารูเสียบนะฮะมันจะเป็นรูปนะครับคล้ายๆกับอ่าลีลีหน่อยนะครับมันไม่ใช่รูปกลมๆนะฮะ เวลาเสียบเข้าไปแล้วถ้าเกิดมันยัดไม่เข้านะครับแสดงว่าเราเข้าไม่ตรงล็อกมันนะครับแต่ที่มันหักเป็นเพราะว่ารูนะครับกับตัวเดือยเสียบนะครับ มันพอดีกันมากไปหน่อยนะครับแล้วก็อันชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับเดือยตัวนี้เล็กนะครับเสียบเข้าไปแล้วนะฮะมันฟิตนะครับผมเลยจะถอดออกมานะครับเพื่อขยายรูมันแต่ที่ไหนได้ครับเรียบร้อยฮะตรงตรงเดือยนะครับหักคาไปเรียบร้อยเลย นะอืมแต่มันก็ซ่อมได้นะครับเพราะว่าชิ้นนี้มันไม่ได้ใช้การขยับอะไรนะครับสามารถกาวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็นะฮะ จุดขยับของตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็น พี ซี อยู่นะมันก็เลยค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มไปนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อต่างๆนะครับเนี่ยตรงขาตรงเท้านะอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นบอลจอยเป็น พี ซี นะครับโดยเฉพาะนะครับอาวุธชิ้นนี้ที่เราติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะฮะมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเวลาที่เราจะยกให้มันถือออกมานะครับกางไว้อย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเอาไม่อยู่นะครับ มันจะเอาไม่อยู่น้ำหนักมันเยอะ นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดใช้น้ำยานะครับกันหลวมนะครับ หรือ ทำให้เดือยมันฟิตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ผมว่ามันอาจจะชูแขนขึ้นมาได้ นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายจังชูแขนไม่ได้นะครับ อืม นะ แล้วก็ detail ตัวนี้นะฮะมันเป็นงานเก่าเนาะ detail มันไม่เยอะนะครับ มันจะทำออกมาคล้ายๆ หรือ เรียกว่าออกมาจากอนิเมะแบบนี้เลยดีกว่า ในอนิเมะนะครับ มันจะเกลี้ยงๆแบบนี้แหละ detail มันยังไม่เยอะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองเอาไปทำสีนะครับ เอาไปลองเดินลายดูนะฮะ เอาไปหัดทำ modify ดูนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคามันไม่แพงนะ ราคามันแค่ประมาณพันเศษๆเองนะครับ เจ้าของที่เขาส่งมาส่งมาให้อะตัวนี้นะครับ เขาได้มาในราคา เจ็ดร้อยนั่นเองนะครับ เรียกว่าหามือสองมาถูกๆน่าจะมีคนปล่อยอยู่นะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับ ผมก็ขอฝากให้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก่อนจากกันไปยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanแล้วนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ กดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ